สะพานบุญ ธรรมคำสอนจากท่านอาจารย์อัชรวดีวงศ์สกล สะพานบุญนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุ3ประการคือ ศรัทธายิ่งจนเกิดการให้ที่บริสุทธิ์ เป็นการประกอบบุญที่มีอานิสงส์สูงมาก เนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ สมัยก่อนที่จะมาสอนวิปัสสนา อาจารย์ไม่เคยได้สัมผัสสะพานบุญเลย แม้จะเริ่มภาวนาแล้วก็ตาม ประการหนึ่งก็เพราะ บุญของอาจารย์โดยมากไม่ใคร่บริสุทธิ์ เป็นการทำบุญที่หวังว่า ผลบุญจะมาเกื้อหนุนตนโดยเร็ว แม้จะได้ทำบุญกับมือของพระอรหันตเจ้า หลวงตามหาบัวด้วยใจศรัทธา แต่ลึกๆก็ยังมีแอบหวังให้สิ่งที่ตนทำช่วยให้สำเร็จในสิ่งที่หวัง คงเป็นเพราะไม่เคยมีครูบาอาจารย์ ไม่ได้คบหากัลยาณมิตรใดที่จะช่วยนำทาง และไม่ได้ขวนขวายด้วยตน จึงไม่เคยรู้จักการให้ที่บริสุทธิ์ ต่อเมื่อมาเป็นนักภาวนาวิปัสสนาอย่างจริงจัง ก็สอนตัวสอนตนทุกสิ่งอัน และได้นำธรรมนั้นมาสอนศิษย์ ให้รู้จักการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ให้แบบไม่ต้องขออื่นใดนอกจากการให้ และให้เพื่อตอบแทนพระคุณ และเมื่อการใดที่สมควรอธิษฐานก็สอนให้อธิษฐาน เพราะในฐานะที่ยังต้องอยู่ด้วยหน้าที่ ก็ต้องมีกำลังหนุนให้ชีวิตเดินต่อไปได้ เหตุการณ์สะพานบุญเกิดขึ้นครั้งแรกในวันสักการะรอยพระพุทธบาทน้อย ที่ถูกทิ้งร้างมานาน และเราเตโชวิปัสสนาได้เป็นผู้ไปปฏิสังขรณ์ด้วยหมายจะเทิดทูนพระคุณ และนำศรัทธาคืนถิ่นให้ผู้อยู่ใกล้ แต่กลับทอดทิ้งเครื่องแทนคุณอันสูงค่า ให้รกร้างอยู่เนิ่นนานหลายปี เหล่าศิษย์ผู้ไปร่วมงานในวันนั้น หลังจากได้ฟังคำอธิษฐานบุญจากอาจารย์แล้ว ก็เกิดจิตศรัทธา น้อมรำลึกถึงพระบรมศาสดา เกิดกระแสพลังแห่งสะพานบุญที่เปิดโอกาสให้ผู้มางานได้ร่วมทำทาน ที่จะเกิดอานิสงส์สูงยิ่งให้เป็นรางวัลแก่ชีวิต สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็ได้เกิด สิ่งที่คิดว่าต้องไปเกิดในที่สัปปายะ เช่น ธรรมสถานหรือวัด ก็เกิดขึ้นได้ แม้ในที่ที่ไม่น่าจะเกิดได้ ธรรมะได้แสดงความอัศจรรย์ให้เห็นอยู่เสมอว่า ธรรมนั้นเกิดที่ใจโดยแท้ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ที่ใด ก็จะยังสถานที่นั้นให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปได้ ข้อพึงพิจารณาอีกประการคือ การอยู่ในหมู่กัลยาณมิตร ย่อมนำมาซึ่งสายบุญ การคบหาอยู่ด้วยกัลยาณมิตร ย่อมนำคุณวิเศษมาให้ การทำสิ่งใดโดยขาดซึ่งคำว่า สละ นั่นไม่ใช่กุศล การทำสิ่งใดโดยหวังแต่ผลตอบแทน นั่นเป็นการลงทุน หาใช่บุญกุศลไม่ ลงทุนผิดย่อมขาดทุน ลงทุนไม่ฉลาดก็ย่อมไม่คุ้มทุน ขอให้พึงรำลึกไว้ว่า หากชีวิตวันนี้ยังเข้าไม่ถึงคำว่า สละ ก็อยากเชิญชวนให้พิจารณาทางเดินของตนให้ดีว่า ที่ผ่านมาเคยได้สละอะไรอย่างแท้จริงบ้าง หรือได้เพียรกอดรัดมัดตนไว้กับทุกอย่าง หากยังไม่เคย จงทำเถิด ผู้สละคืนคือผู้ที่จักได้ เพราะนี่คือกฎของธรรม กฎของผู้ชนะกิเลสตัณหา ขอจงมองให้เห็นทาง และเลือกเดินให้เห็นธรรมเถิด ที่มาจากบทธรรมคำสอนเรื่อง ธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน 13 พฤศจิกายน 2556
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ